คนของเยอะมากเลยนะครับวันนี้นะครับก็จะทำคลิปแกะกล่องคลิป unbox เสื้อผ้าให้เพื่อนได้รับชมกันครับไปดูกันได้เลย มานะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับโจซื้อมาจากจีนนะครับสั่งซื้อมาจากจีนนะครับรอของค่อนข้างแบบ20-30 วันเลยนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบโจดูมาในเว็บ Taobao เพื่อนๆโจหาเสื้อผ้าจากเว็บ Taobao นะครับแล้วก็ ชอบตัวไหนนะครับแล้วโจก็ไปสั่งในกลุ่มนะครับมันจะมีกลุ่มแบบรับ pre-order รับ pre สินค้าจากจีนจากเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวโจจะมาทำคลิปแยกต่างหากนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ตัวนี้นะครับโจได้มาในราคา100 กว่าบาทโจก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวโจจะทิ้งลิงก์ทิ้ง พวกไลน์ Facebook กลุ่มที่โจไปซื้อมาไว้ให้ในกล่องข้อความนะครับเพื่อนๆสามารถ ไปรับชมไปดูราคาได้เลยนะครับว่าโจซื้อมาเท่าไหร่นะครับโจอาจจะจำได้ไม่หมดนะแต่เดี๋ยวโจใส่รายละเอียดไว้ให้ที่กล่องข้อความข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็น Sweater เป็นอย่างนี้ครับจะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับเป็นอย่างนี้เลยตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับนี่เดี๋ยวแกะก่อน แกะยากนิดนึง อ่ะมาแล้วนี่นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือ เพื่อนๆมันไม่ตรงปกอ่ะ <laughs> โจว่าแล้วดีนะที่โจสั่งมาแค่ตัวเดียวแล้วว่าราคาแค่100 กว่าบาทไงก็คือ ก็ค่อนข้างรู้มาแล้วแหละว่าของที่สั่งมาจากจีนอ่ะมันค่อนข้างไม่ตรงปกเว้ยเพื่อนแต่ก็ไม่ คิดว่า พูดไม่ถูกอ่ะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าในรูปแบบมันเป็นเสื้อแบบไหนนะครับมันดูหนามากดูเป็นผ้าหนาอย่างนี้มากเลยนะครับแต่ของที่ได้มาเพื่อนๆไม่ต้องจับก็รู้แล้วอะว่ามันแบบมันบาง <laughs> มันบางอะดูดิ แต่สีอะก็คล้ายเคียงอยู่แต่แบบผ้ามันบางมากเลยเพื่อนดูดิ เห็นปะ มันเป็นผ้าบางๆอะเนี่ยมาดูดิ แสงรอดได้เลยอะ แต่สกรีนก็แบบสกรีนใช้ได้อยู่สกรีนชัดเจนอยู่นะครับเห็นปะนี่ตัวนี้นะครับเนี่ย ก็สกรีนสวยอยู่แต่แบบแอบผิดหวังที่ผ้าแต่ดีนะที่ราคา100 กว่าบาทนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าลองประสบการณ์ใหม่นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นจากใน Shopee บ้างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชุดเซ็ตนะครับอยู่ไหนเนาะนี่เป็นชุด set สีฟ้านะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นชุดเซ็ต มีทั้งเสื้อและกางเกงนะครับแต่เป็นเสื้อแขนสั้นเนาะก็นี่กางเกงก็จะเป็นอย่างนี้ผ้าดีนะครับตัวนี้นะไม่ผิดหวังนะครับตรงนี้ประมาณ300 กว่าบาทเดี๋ยวโจใส่ราคาแล้วก็ลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับเป็นกางเกงตัวนี้จะเป็นมันเหมือนจะเป็นแบบไซส์ผู้หญิงนะครับแต่โจสามารถใส่ได้ไงโจเป็นผู้ชายตัวเล็กใช่ไหมโจสูง168หนัก55นะครับเอว28ก็สามารถใส่เสื้อผ้าผู้หญิงได้นะครับสบายๆชิวๆเลยนะครับแต่ผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้อะไรออกไปมากมายนะครับแต่ถ้าผู้หญิงอาจจะได้เยอะเพราะว่าโจใส่เสื้อผ้าผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะโจตัวเล็กไงซึ่งถ้าจะไปใส่เสื้อผ้าผู้ชายมันก็ไม่มีไซส์โจเพื่อนๆโจก็เลยต้องซื้อเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่นะครับตัวนี้นะครับจะมีกางเกงมาให้ตัวหนึ่งนะครับแต่กางเกงไม่มีกระเป๋า อ๋อกางเกงไม่มีกระเป๋านะเพื่อนๆแอบเสียดายตรงนี้เนาะน่าจะมีกระเป๋าเนาะแล้วก็เป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อ คอปก เป็นเสื้อคอปกค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆมันจะเป็นผ้าแบบคล้ายๆผ้าคัตตอนปะเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะที่เป็นผ้าหนาๆแต่จะรู้สึกว่า มันน่าจะใส่ได้ดีนะครับตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับที่ซื้อมานะครับก็คิดว่าแบบน่าจะใส่ได้หลายอย่างนะครับใส่เสื้อแยกก็ได้ใส่กางเกงแยกก็ได้แต่ถ้าเป็นชุดก็น่ารักอย่างนี้นะครับตัวนี้เนาะสามารถไปตามโจได้นะครับราคา300นิดๆนะครับถ้าโจจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวโจใส่รายละเอียดให้ละกันนะครับ ตัวต่อมานะครับก็เป็นจากใน Shopee เช่นเดิมนะครับตัวนี้นะครับ เป็นกางเกงผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นกางเกงหนังนะครับแต่น่าจะไม่ใช่แบบ เป็นน่าจะเป็นหนัง PU ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกางเกงหนังนี่ เป็น ของตัวนี้นะครับ390นะครับ ถ้าโจจำไม่ผิดนะ จากใน Shopee นะครับ นี่จะเป็นกางเกงอย่างนี้นะครับ เห็นปะมันน่ารักมากเลยแต่ข้างในมันจะเป็นผ้าอย่างนี้นะ ก็อันเนี้ยก่อนโจจะซื้อโจถามเขาแล้วเว้ยว่าเราสามารถรีดได้ไหม เขาก็เลยบอกว่าถ้าให้ safe safe ก็คือใช้เตารีดไอน้ำรีดจากข้างในนะครับ แต่เดี๋ยวโจจะลองใช้เตารีดธรรมดารีดข้างในดูนะครับว่ามันสามารถรีดได้หรือเปล่า แต่โจไม่มีเตารีดไอน้ำไง ไม่รู้ว่าเตารีดธรรมดาจะรีดได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ มีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับ นี่ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่แล้วก็ mix and match ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะตัวต่อไปนะครับ ก็มาจากใน Shopee เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ มันเป็นสวอเตอร์นะครับ ที่โจซื้อมานะครับ ก็ช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวแล้วไงเพื่อนๆ โจก็เลยซื้อแบบเสื้อแขนยาวมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าหน้าร้านเขาอยู่แพลตินัมนะครับ เห็นเขาบอกว่าเขามีหน้าร้านที่แพลตินัมนะเขาก็ขายใน Shopee ใน Lazada ด้วยนะครับ แต่โจสั่งซื้อมาจากใน Shopee นะครับ โจซื้อมา 3 ตัวเลยนะเพื่อนๆ เป็นไซส์ M นะครับ เห็นไหมน่ารักมากเลย มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ 3 สีนะครับเดี๋ยวโจจะแกะสีฟ้าให้ดูก่อนนะครับ แกะให้ดูตัวหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวโจจะลองใส่ให้ดูทุกสีแหละว่ามันน่ารักไหม ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ M นะครับ นี่ทุกคนมันน่ารักมากเลยดูดิ เห็นปะสีพาสเทลมากเลยอ่ะ โจก็เลยคือโจเลือกสีไม่ได้เว้ย โจก็เลยซื้อมาทั้ง3สีเลยคืออยาก แล้วเขาก็ลดให้ด้วยนะครับ สามารถทักไปได้นะครับว่าพี่ถ้าซื้อหลายตัวสามารถลดหรือซื้อในราคาส่งได้หรือเปล่านะครับ ก็สามารถทักไปได้นะครับ เพราะว่า พวกแม่พวกร้านที่ขายในแบบประตูน้ำในแพลตินัมอ่ะเขาจะมี rate ราคาส่งนะครับ แต่ถ้าซื้อใน Shopee ก็จะคือได้ราคาปลีกนะครับ เพราะว่าเหมือนใน Shopee อ่ะมันไม่สามารถลดราคาได้นะครับโจก็เลยแบบ add ไลน์ร้านส่วนตัวแล้วก็ไปทักถามเขาเดี๋ยวโจจะทิ้งไลน์ add แล้วก็เดี๋ยวโจจะทิ้งทั้งไลน์ทั้งลิงก์ Shopee ให้เลยนะครับ สามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้นะเห็นไหมผ้าค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่หนาไม่บางมากนะครับ เห็นไหมข้างในจะเป็นอย่างนี้ ไม่หนาไม่บางก็สามารถจะว่าถ้าเป็น หน้าร้อนหน้าฝนก็สามารถใส่ได้ไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะหน้าหนาวนะครับ ใส่ไปทำงานก็ยังได้เลยนะครับ ใส่ไปเดินห้างชิวๆนะครับ ตัวนี้เนาะถ้าใครสนใจก็สามารถไปซื้อตามตัวนี้จะซื้อมาถ้าราคาปลีกถ้าจะไม่ผิดราคา390 บาท แต่ถ้าราคาส่งอ่ะ ถ้าราคาส่งก็น่าจะแบบ200ปลายๆถึง300โจก็ไม่ได้ถามเขานะครับ แต่โจขอเขาลดมาก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ลดมาได้ ในราคาประมาณหนึ่งก็เพื่อนๆก็ไปคุยกับแม่ค้าเขาเองนะครับเขาตอบดีมากแม่ค้าน่ารักมากเลยแม่ค้าน่ารักมากเลยนะครับโจแนะนำนะครับ สามารถทักไปคุยได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นกางเกงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ นี่แต่โจ ก็คือแบบ เลือกสีไม่ถูกอีกแล้วก็คือ ซื้อมาทำไม4ตัวเพื่อนๆซื้อมาทำไม4ตัวถามหน่อยแต่ตัวนี้ไม่ได้ลดนะครับ ซื้อมาใน Shopee นะครับ ก็กดสั่งมา4ตัวเลยนะครับ แต่แบบ แอบผิดหวังอะเพื่อนๆโจคือโจดูในรูปอะโจคิดว่ามันสั้นกว่านี้เว้ยหรือไม่โจตัวเตี้ยโจก็ไม่รู้เว้ย <laughs> ว่ามันเป็นเหตุผลอะไรเว้ยเพื่อนๆแต่โจซื้อมาโจรู้สึกว่าโอ๊ยมันยาวไปมันเกือบถึงเข่าโจเลยอะแต่เดี๋ยวโจจะเอาไปตัดขานะครับต้องจะซื้อมาเยอะด้วยนะซื้อมา4ตัวเลยนะเพื่อนๆก็คือจุดประสงค์ของโจอะที่ซื้อกางเกงมาเว้ยเพราะว่าจะเอามาใส่คู่กับ Sweater ตัวนี้เห็นปะสีมันคล้ายๆกันมาใส่ก็ จะทำเป็นชุดเซ็ตก็แบบน่ารักไงเพื่อนๆแต่เห็นไหมกางเกงขามันยาวอ่ะเห็นไหมอ่ะ มันยาวมากเลยโจว่าโจจะไปตัดสักประมาณนิ้วครึ่งให้ประมาณนี้นะครับ แต่ความจริงก็ไม่ได้ผิดที่ร้านเขาหรอกมันผิดที่โจตัวเตี้ยด้วยแหละ <laughs> แล้วดันซื้อมา4สีเลยนะเพื่อนๆทุกคนดูดิโอ๊ยตายห่าแล้วเวลาซื้อเสื้อผ้ามันจะไม่มีสติอย่างนี้แหละเพื่อนๆถ้าแบบมันสวยมันถูกใจก็คือเลือกสีไม่ถูกก็เลยซื้อสีมาหมดเลยซื้อมาทุกสีแม่งเลยจบๆไปนะครับก็เดี๋ยวเอาไปแก้เอานะครับ ต่อไปนะครับก็คือ กระเป๋าบ้านนะครับต่อไปจะเป็นกระเป๋าบ้านนะครับก็คือกระเป๋าตัวนี้น่ารักมากเลยน่ารักจริงๆเพื่อนๆพอแกะครั้งแรกก็คือรู้สึกแบบโอ๊ยน่ารักมากดูดินี่ มันน่ารักมากเลยอ่ะตัวนี้เป็นใบเล็กนะครับ สะพายแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลยสิ <laughs> สะพายไปตลาดสะพายไปห้างได้นะครับก็ช่วงนี้เขากำลังฮิตไหมพรมใช่ไหมครับตัวนี้นะครับเป็นร้านน้องที่โจรู้จักเดี๋ยวโจจะทิ้งไลน์น้องไว้ให้นะครับเพื่อนๆสามารถ ทักไปคุยกับน้องได้ว่าอยากได้แบบไหนตัวนี้มันสามารถแบบ custom ได้ตัวเองมันแบบมันสามารถแบบเลือกได้ว่าเราแบบอยากได้แบบไหนลายตารางลายสามเหลี่ยมอยากได้ใหญ่ขนาดไหนสามารถคุยกับเขาได้นะครับก็ราคาขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะครับก็ประมาณ300ถึง600ประมาณนี้นะครับแต่อย่างเงี้ยตัวซื้อมาก็300กว่าบาทนะครับอาจจะเป็นน้องที่รู้จักเขาอาจจะลดราคาให้ก็ได้แต่ก็ลองทักไปดูด้วยกันนะครับบอกว่ามาจากโจนะมาจากโจเดี๋ยวเขาจะให้ราคาพิเศษเดี๋ยวจะไปคุยกับน้องเขาให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่น้องน่ารักมากเลยแล้วเขาเป็นการถักที่แข็งแรงอ่ะเพื่อนๆที่ไม่ใช่ปุ๊กปิ๊กแบบเหมือนสั่งมาจากจีนสั่งมาจาก IG อ่ะจะเหมือนแบบ เคยสั่งมาแล้วมันไม่โอเคอ่ะเพื่อนๆมันความแข็งแรงมันไม่ค่อยได้แล้วเวลาใช้ไปเพื่อนๆมันเป็นไหมพรมใช่ไหมแล้วเวลาใส่ของหนักๆอ่ะเวลาใช้ไปมันยืดมันย้วยเว้ยแต่อันเนี้ยไม่น่าจะยืดไม่น่าจะย้วยนะครับเพราะว่าเขาถักค่อนข้างแข็งแรงนะครับไม่พอแบบสั่งตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันน่ารักแต่มันเล็กไปโจก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเอ้ยไม่ใช่สั่งมาเพิ่มอีกใบหนึ่งก็คือตัวนี้นี่น้องเขาเพิ่งเอามาส่งเลยแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับว่ามันน่ารักขนาดไหนนะครับก็คือตอนแรกจะทำคลิปตั้งนานแล้วแหละแต่รออันนี้อยู่ไงน้องเขาใช้เวลาถักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่เกินนี้นะครับถ้าน้องเขางานไม่เยอะนะนี่ทุกคนดูตัวนี้สีน่ารักมากเสียงสองใช่ <laughs> ทุกคนตัวนี้สีน่ารักมากอ่ะมันเป็นแบบถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะมันจะเป็นสีเขียวที่ไม่เขียวมากเขาเรียกว่าเขียวอะไรวะไม่เขียวไม่ฟ้าเขียวมิ้นท์ป่ะเนี่ยทุกคนมันน่ารักมากเลยก็คือมันเหมือนกันแหละเพื่อนๆสั่งลายเดียวกันแล้วก็ให้เป็นทรงเดียวกันแต่อันนี้มันจะใหญ่ออกมาคือตัวเนี้ย มันแค่นี้ใช่ไหมเพื่อนๆเห็นปะแต่อันเนี้ยโจจะสั่งให้น้องเขาถักมาประมาณเนี้ยประมาณ 4-5 ช่องอะนับเป็นช่องนะประมาณ 4-5 ช่องเพื่อแบบเผื่อไปทะเลไงเพื่อนๆแล้วก็ใส่ของไปทะเลอะดูดิมันน่ารักมากเลย สีมันปุ๊กปิ๊กมากเลยคือมันดีตรงที่ว่าเราสามารถสั่งได้ไว้ว่าอยากได้แบบไหนประมาณไหนถ้าน้องเขาทำได้เขาก็จะทำให้นะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนะครับก็ แอบนอกใจพวกเสื้อผ้าหน่อยนะครับตอนนี้จะเป็นของแบบไร้สาระของกระปุกกระปิกน่ารักมากมายนะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นี่เห็นไหมน่ารักมากเลยจะชอบอะไรอย่างนี้มากเลยเพื่อนๆก็คือไม่รู้จะซื้อมาทำไมเยอะแยะนะครับรอบนี้ได้มาแผ่นละ20 บาทจากร้านใน Shopee นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเจอถูกก็ คือแบบ ถ้าบางคนเจอถูก ก็สามารถหาถูกกว่าโจได้นะครับมันจะมีแผ่นละ5 บาท10 บาทหรือถ้าใครรอได้สั่งจากจีนก็ได้นะเพื่อนๆไปดูใน Taobao อ่ะแล้วก็แคปรูปไปให้แบบไปบอกในไลน์กลุ่มที่โจซื้อเสื้อว่าอยากได้สติกเกอร์อันนี้จังเลยให้เขา pre-order มาให้หน่อยมันก็จะตกอยู่ที่10 แผ่น50 บาท20 แผ่น80 บาทประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่โจเคยเจอนะแต่อันเนี้ยคือโจอยากได้หลายลายเว้ยโจก็เลยสั่งมาแผ่นละ20 บาทแต่มันก็ไม่แพงไงมันน่ารักมันดีต่อใจอ่ะไม่รู้จะเอามาแปะอะไรนะครับแต่คิดว่าจะเอามาแปะโทรศัพท์นะดูดิเห็นป่ะเนี่ย อันนี้น่ารักมากเลยดิเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งน่ารักมากเลยเป็นเพชรๆนะครับโจว่าอันนี้คุ้มสุด20 บาทเนี่ยยาวมากดูดิเนี่ย โจแพ้อะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้ก็มินิมอลหน่อยนะครับเห็นปะเนี่ยจะว่าจะเอาไปแปะเคสโทรศัพท์นะครับหรือก็แปะตามกำแพงบ้านแปะตาม แอร์ตามเก้าอี้ตามโซฟานี่แหละ <laughs> มันน่ารักมากเลยมันดูเด็กดูเด็กปะ แต่โจชอบอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวโจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กันนะครับว่าโจไปซื้อร้านไหนแต่ถ้าใครเจอถูกกว่าโจก็ไปตามกันได้นะครับมาบอกโจด้วยกันถ้าเจอถูกโจจะไปซื้อตามนะครับ ก็หมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับของเดือนนี้ที่โจช้อปปิ้งมานะครับซึ่งมันเยอะมากเยอะมากจริงๆเสื้อผ้านะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับก็ไม่รู้จะใส่ไปเที่ยวไหนนะครับแต่ก็ซื้อมาก่อนไงเพื่อนๆคือแบบอยู่บ้านอ่ะแต่ช่วงเดือนที่แล้วจะเป็นโควิดใช่ไหมโจไม่มีอะไรทำเว้ยโจก็เลื่อนแบบเลื่อน Shopee เลื่อน Facebook เลื่อน Lazada คือแบบช้อปปิ้งเยอะมากความจริงมันมีเยอะกว่านี้นะแต่มันยังไม่มาส่งไงเพื่อนๆทั้ง10 เดือน 10 อีกนะมีอีกเยอะเดี๋ยวโจจะมาทำคลิป10 เดือน 10 อีกแล้วกันถ้ามีเวลาว่างนะครับก็เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปตามจะได้ครับจะรับรองว่าสวยถูกใจและราคาดีแน่นอนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้โจมาทำคลิปแนวนี้อีกนะครับโจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโจด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่า โจอัพคลิปแล้วนะนานๆทีโจจะอัพคลิปนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ทุกคนเราทุ่มทุนสร้างมากกับคลิปนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปแรกที่จะได้ลงเกี่ยวกับการเห่อเสื้อผ้าเห่อของช้อปปิ้งทุกคนดูของ เยอะมากดูดิ นี่ ดูกองนี้เยอะมากทุกคนนี่ เหนื่อยมากร้อนมากฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย